ต้นพืชชนิดไหนบ้างที่มีเพลี้ยและศัตรูพืชอย่างแมลงเข้ารบกวน ผมจะบอกเลยครับว่าต้นพืชทุกชนิดมดเป็นตัวการในการเกิดเพลี้ยเห็นไหมครับ มดพวกนี้นะครับจะนำเพลี้ยทุกชนิดอย่างเพลี้ยอ่อน เข้าทำลายใบพืช สูตรกำจัดเพลี้ยไล่แมลงทุกชนิดที่ต้นพืช ด้วยสิ่งนี้ที่เราหาได้ง่ายๆ จากในบ้านของเรา สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้แนวทางเกษตรดีๆ ช่วยลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราได้อีกหนึ่งทาง ในวันนี้นะครับ ทางช่องวิถีไทย p.channel จะพามาทำน้ำยาในการปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยทุกชนิด และไล่มดแมลงที่ต้นพืชแบบได้ผลดี ไม่มีค่าใช้จ่ายตามมาดูกันเลยครับ มีค่าใช้จ่ายได้อย่างไร เพราะว่าเราหาได้ง่ายภายในบ้านของเรานั่นเองครับ คือขี้เถ้าถ่านนั่นเองครับ ขี้เถ้าถ่านมีฤทธิ์ในการปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยทุกชนิด รวมทั้งไล่มดแมลงที่ต้นพืชดีมาก ใช้ได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกคือวิธีที่ผมจะบอก โดยการนำขี้เถ้าถ่านใส่ภาชนะประมาณหนึ่งกรัม ผสมน้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตร คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที เราเทใส่ขวดพลาสติกเลยครับ ฝา นำไปเก็บไว้ในที่ร่มหนึ่งคืนเราก็จะได้แบบนี้ ตอนนี้เราก็ได้แล้วครับ เราไม่ต้องรอเลย เพราะว่าผมทำเตรียมไว้ให้ทุกท่านได้ดูแล้วครับสำหรับขวดนี้พรุ่งนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่สำหรับขวดนี้หมักไว้นานแล้ว เหมาะแก่การนำไปปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชได้ทุกชนิด รวมทั้งไล่มดแมลงศัตรูพืชทุกชนิดที่ต้นพืชได้ผลดี และเราจะใช้แบบนี้กันเลยครับ วิธีใช้น้ำหมักจากขี้เถ้าถ่านเราจะต้องใช้ร่วมกับน้ำเปล่าและใส่ถังฉีดพ่นเป็นวิธีแรกนะครับ โดยการใช้น้ำขี้เถ้าถ่านประมาณหนึ่งแก้วหรือสองร้อยซีซีต่อน้ำเปล่าหนึ่งลิตร แล้วเราควรเติมสารจับใบอย่างน้ำยาล้างจานลงไปเพิ่มประมาณนิดหน่อยนะครับ เอาส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที ก่อนที่เราจะนำไปฉีดพ่นนะครับ ส่วนน้ำหมักขี้เถ้าถ่านที่เหลือแบบนี้ เรานำไปเก็บไว้ในที่ร่ม เราใช้ได้จนหมดเลยครับ ไม่มีการเสีย เดี๋ยวไปดูวิธีการใช้กับต้นพืช เพื่อปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ย และไล่มดแมลงที่ต้นพืชกันเลยครับ ต้นพืชชนิดไหนบ้างที่มีเพลี้ยและศัตรูพืชอย่างแมลงเข้ารบกวน ผมจะบอกเลยครับว่าต้นพืชทุกชนิดเลยครับ ที่โดนศัตรูพืชอย่างเพลี้ยเข้าทำลายนะครับ ถ้าเราจะป้องกันหรือกำจัดเพลี้ยไล่มดแมลงนะครับ ลองใช้น้ำหมักขี้เถ้าถ่านฉีดพ่นทุกๆ สองถึงสาม วันไปที่ต้นพืชนะครับ อีกไม่นานจะไม่มีเพลี้ยเข้าทำลายต้นพืช หรือรบกวนต้นพืชอีกต่อไป และไม่มีแมลงศัตรูพืชเข้ารบกวนต้นพืชด้วยครับ และผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากการใช้น้ำขี้เถ้าถ่าน หรือการหมักน้ำขี้เถ้าถ่านนำมาปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยและไล่แมลงที่ต้นพืชกันนะครับ ประหยัดรายจ่ายได้อีกหนึ่งทาง เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยแป้ง รวมทั้งมด มดเป็นตัวการแห่งการเกิดเพลี้ยเห็นไหมครับ มดพวกนี้นะครับ จะนำเพลี้ยทุกชนิดอย่างเพลี้ยอ่อน เข้าทำลายใบพืช กัดกินใบพืช ดูดน้ำเลี้ยงที่ใบพืช ทำให้ต้นพืชเราเหี่ยวเฉาถึงตายได้ เราใช้น้ำยาสูตรนี้เลยครับ ซึ่งเราใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับ หมักทำน้ำยาง่ายๆ ใช้ได้ผลดี และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ ในการฉีดพ่นเพื่อปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยทุกชนิดที่ต้นพืช รวมทั้งไล่มดแมลงที่ต้นพืชนะครับ ควรฉีดพ่นให้ทั่วต้นพืช ฉีดพ่นเป็นประจำจะได้ผลดีจำไว้นะครับ ฉีดพ่นเป็นประจำจะได้ผลดีเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมมาแนะนำขี้เถ้าถ่านนำไปหมักกับน้ำเปล่าหนึ่งคืนเท่านั้น เราใช้ปราบเพลี้ยกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืช รวมทั้งไล่มดแมลงก็ได้ครับ